สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึก กับผมทนงขันทองประจำวันจันทร์ที่ 4 สิงหาคมปีพุทธศักราช 2568 เกือบทุกคนคาดการณ์เหมือนกันหมดว่าให้เตรียมเนื้อเตรียมตัวรับศึกเขมรครั้งใหม่ ที่อาจใหญ่และรุนแรงกว่าเดิม ข้อตกลงหยุดยิงเป็นเพียงแค่ การเปิดโอกาสให้เขมรตั้งหลัก และรวบรวมกำลังพลทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่และประเมินความเสียหาย และบทเรียนจากการรบที่พรมแดนกับ กองทัพไทย ในสงคราม 5 วันที่ผ่านมา เพื่อว่าจะได้เปิดศึกกับไทยใหม่ เพราะว่าเป้าหมายของฮุนเซนในการยึดครองพื้นที่ตาม แนวชายแดน 11 จุดทั้งหมดได้แก่ภูมะเดื่อ ช่องอานม้า ปราสาทตาเมืองทม ปราสาทตาควาย ช่องบก โดนตวน สันตโสม ช่องจอม ช่องสายตะพู พระวิหารและ พรานยาวยังไม่ได้บรรลุ เนื่องจากกองทัพไทยสามารถยึดคืนกลับมาได้เกือบหมด คงเหลือแต่ ปราสาทตาควายที่จังหวัดสุรินทร์ที่ยังคงเผชิญหน้ากัน อยู่ระหว่างทหารเขมรกับกองทัพไทย อย่างไรก็ตามฮุนเซนประสบความสำเร็จในเฟสแรกของสงครามในการดึงเอาอาเซียนและสหรัฐเข้ามาเกี่ยวข้อง ในความขัดแย้งกับไทย ซึ่ง นำไปสู่ข้อตกลงหยุดยิงและการเจรจาเรื่องพรมแดนผ่าน General Border Committee หรือคณะกรรมการ ชายแดนทั่วไป ซึ่งจะมีขึ้นที่ประเทศมาเลเซียระหว่างวันที่ 4 ถึง 7 สิงหาคมนี้ จะเห็นได้ว่าเกมยังคงอยู่ในมือฮุนเซนไม่ว่าจะเป็นการก่อสงครามกับไทย การ ให้มีการหยุดยิง และการให้มีคณะกรรมการทั่วไปเจรจาเรื่องเขตแดน โดยที่ไทยจะถูกโดดเดี่ยวจากการที่เขมรจะได้รับการอุ้มชูทั้งจากอาเซียนและ มหาอำนาจตะวันตกที่ต้องการเข้ามามีส่วนร่วม หรือว่าส่วนเกี่ยวข้องในภูมิภาคด้วยเป้าหมายทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ใหญ่กว่า ล่าสุดกระทรวงกลาโหมกัมพูชาอ้าง แหล่งข่าวระบุว่า ทหารไทยสั่งอพยพ ประชาชนเตรียมเปิดฉากบุกก่อนการประชุม General Border Committee โดยละเมิดข้อตกลงหยุดยิง ส่วนฮุนเซนยกเลิก เป็นประธานประชุมวุฒิสภาเตรียมบัญชาการกองทัพ 24 ชั่วโมง ล่าสุดนะครับมาลีโฆษกของ ทางด้าน กองทัพกัมพูชาแถลงเพิ่มเติมว่าสถานการณ์แนวหน้ายังสงบ กองทัพเตรียมพร้อมสูงสุดแต่กัมพูชา เคารพหยุดยิง เมื่อวันที่ 3 ที่ผ่านมากระทรวงกลาโหมกัมพูชาออกประกาศว่าโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาขอแจ้งให้สาธารณชนและประชาคมระหว่างประเทศทราบว่าตามข้อมูลที่ได้รับเมื่อเวลา 10:49 น.ของวันที่ 3 สิงหาคมที่ผ่านมา กองทัพบกไทยได้ร่วมมือกับทางการไทยสั่งการให้พลเมืองที่เหลืออยู่ในพื้นที่ชายแดนจังหวัดสุรินทร์เดินทางออก ภายในคืนนี้ แหล่งข่าวเดียวกันระบุว่ากองทัพบกไทยวางแผนที่จะเปิดฉากโจมตีตามชายแดนจากพื้นที่ปราสาทตาเมือน ทมปราสาทตาควาย พระวิหารไปยังพื้นที่ อานเชสหรือว่าช่องอานม้า ซึ่งจะเริ่มต้นขึ้นไม่นานก่อนการประชุมคณะกรรมการเขตแดนทั่วไป ซึ่งกำหนดไว้ในวันที่ 7 สิงหาคมที่ประเทศ มาเลเซีย การวางแผนรุกครั้งนี้ถือเป็นการละเมิดบูรณภาพดินแดนของกัมพูชาก่อนการประชุมคณะกรรมการเขตแดนทั่วไปนี่คือข่าวของทาง ฝ่ายกองทัพของกัมพูชาระบุนะครับและยังเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างร้ายแรงที่ทั้งสองประเทศได้ตกลงกันเอาไว้ เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมณกรุงกัวลาลัมเปอร์โดยมีมาเลเซีย สหรัฐอเมริกาและจีนเป็นสักขีพยานกัมพูชา เรียกร้องให้ประชาคมระหว่างประเทศช่วยกันป้องกันและ ให้ฝ่ายไทยหยุดแผนการรุกรานทันทีหากข้อมูล เป็นความจริงและให้เคารพข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัด เพื่อประโยชน์ของสันติภาพและเสถียรภาพในพื้นที่ชายแดน ของทั้งสองประเทศและทั้ง ภูมิภาค ทั้งนี้ฮุนเซน ประธานวุฒิสภากัมพูชาและนายฮุนมาเน็ตนะครับนายกรัฐมนตรี กัมพูชาได้ แชร์ประกาศดังกล่าวนะครับผ่านทาง Facebook อีกด้วย ต่อมาในฮุนเซนโพสต์ ข้อความใน Facebook ว่าตาม ประกาศของโฆษกกระทรวงกลาโหมเมื่อสักครู่นี้ระบุว่ากองทัพไทยอาจใช้กำลังทหารโจมตีกัมพูชา ในคืนนี้โดยสถานการณ์เช่นนี้ผมไม่สามารถจะเป็นประธาน การประชุมวุฒิสภาในเช้า วันที่ 4 สิงหาคมไม่ว่าจะมีการสู้รบหรือไม่ก็ตามเนื่องจากผมจะบัญชาการกองทัพตลอด 24 ชั่วโมง ดังนั้นการประชุมวุฒิสภาจะจัดขึ้นภายใต้การนำของท่านพณอุสบริศรองประธาน วุฒิสภาคนที่หนึ่ง นอกจากนี้ผมขอ ความเข้าใจล่วงหน้าจากผู้ที่ส่ง คำอวยพรวันเกิดนะครับก็คือวันที่ 5 สิงหาคม ที่จะถึงนี้ ว่า ผม ไม่สามารถอ่านได้หรือ ได้อ่านแล้วแต่ ไม่ได้ตอบกลับเนื่องจากผม จะยุ่งอยู่กับสงครามและสันติภาพซึ่งเป็น เรื่องความเป็นความตายของชาตินะครับนี่คือสิ่งที่ ฮุนเซน ได้ประกาศออกมาส่วนพลโทมาลี โสเจียตาโฆษกกระทรวง กลาโหมกัมพูชา เมื่อเวลา 20:45 น.ของวันที่ 3 สิงหาคมที่ผ่านมา บอกว่าสถานการณ์ในแนวหน้ายังคงสงบแต่กองกำลังของเราอยู่ในภาวะเตรียมพร้อมสูงสุด กัมพูชาเคารพข้อตกลงหยุดยิงที่ตกลงกันณกรุงกัวลาลัมเปอร์ เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมปี 2568 อย่างเคร่งครัด โปรดติดตามข้อมูลจากหน้าเพจอย่างเป็นทางการและอย่าหลงเชื่อข่าวปลอม ต่อมาช่วง หลังเที่ยงคืนโฆษกกลาโหม ของกัมพูชา ออกประกาศอีกว่าณเวลา 00.01 ณ วันที่ 4 สิงหาคมนะครับหรือว่าเที่ยงคืน ที่ผ่านมานะครับสถานการณ์ที่แนวหน้ายังคงสงบแต่กองกำลังของเรากำลังตื่นตัวสูงกัมพูชายึดมั่นในข้อตกลงหยุดยิง ที่พุทธราชยาประเทศมาเลเซียในวันที่ 28 กรกฎาคม เรียนประชาชนโปรดติดตามข้อมูลจากเพจ ทางการ อย่าหลงเชื่อข่าวปลอมนะครับ อย่างไรก็ตามฮุนเซนคงต้องเอาคืนนะครับ เพื่อจะเพิ่มอำนาจการต่อรองในการเจรจาตีเส้นเขตแดนใหม่เนื่องจากว่าเป้าหมาย ของทางด้านฮุนเซนก็คือการได้ดินแดนเพิ่ม จะได้ ขีดเส้นนะครับไปที่ท้องทะเลในอ่าวไทยเพื่อจะรุฮุบเกาะกูด เพราะว่าพื้นที่บริเวณเกาะกูดด้านข้างล่างมีทรัพยากรพลังงานหรือว่ามีน้ำมัน จำนวนมากมายมหาศาลนะครับมูลค่า อย่างน้อย 300,000 กว่าล้านเหรียญนะครับ เพราะฉะนั้นเอง เป็นสิ่งที่ทาง ฮุนเซนต้องการและจะดึงเอามหาอำนาจโลกไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาและฝรั่งเศส เข้าร่วมในแผนการครั้งนี้ซึ่งอาจจะมี ทาง คนไทยบางคนเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับเพราะว่ามีเอี่ยว จึงทำให้สถานการณ์ค่อนข้างที่จะ สลับซับซ้อนนะครับ ขณะนี้มีการเคลื่อนย้ายกำลังพลและยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่ของฝ่าย เขมรเข้ามาใกล้พื้นที่ชายแดนอย่าง ต่อเนื่องโดยเฉพาะยิ่งที่ปราสาทตาควาย รวมถึงการส่งโดรนและหน่วยลาดตระเวนเข้ามาสอดส่องความเคลื่อนไหวของทหารไทยนะครับ ทำให้กองทัพไทยต้องตื่นตัวตลอดเวลาและต้องมีการ เสริมทัพนะครับเพื่อรับมือกับความเป็นไปได้ของสงครามรอบสองที่จะ ปะทุขึ้นมา เมื่อใดก็ได้ สำหรับสหรัฐอเมริกาเองนะครับที่ต้องการเข้ามา ครอบงำ กัมพูชาเพื่อที่จะสกัดอิทธิพลของจีน ที่ให้ความช่วยเหลือกัมพูชามาเป็นเวลาช้านาน ความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาจะช่วยเปิดทางให้สหรัฐเข้ามาเกี่ยวข้องได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่ากัมพูชา จะต้องพึ่งพางบประมาณกลาโหมและ อาวุธยุทโธปกรณ์จากสหรัฐเนื่องจากจีนตอนนี้รู้สึกโกรธแค้นฮุนเซนอย่างมากที่หักหลังจีน และพยายามดึงเอาสหรัฐอเมริกาเข้ามา มีอิทธิพลแทน ด้วยเหตุนี้ความหวังใดๆที่กัมพูชาจะได้รับความช่วยเหลือ จากจีนต่อไปนะครับทางด้านเศรษฐกิจและการทหารจะค่อยๆลดลง หรืออาจหายไปเลยก็ได้นะครับหากจีนมองว่าไม่สามารถที่จะดิลกับ ฮุนเซน ได้อีกต่อไป ถ้าจะว่าไปแล้วความขัดแย้งระหว่างกัมพูชากับไทยก็มีหลายมิติ คล้ายกับความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านคู่หนึ่ง กับ ยูเครนกับรัสเซียคู่หนึ่งนะครับ ในกรณีของสงครามในตะวันออกกลางระหว่าง อิสราเอลกับอิหร่านอิสราเอลเป็นฝ่ายเริ่มต้นก่อนเพราะว่าต้องการล้มระบอบ การปกครองของอิหร่าน โดยอ้างการโจมตีโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านบังหน้า เพราะว่าทางอิสราเอลไม่ต้องการให้อิหร่านเป็นภัยหรือว่าเป็นอุปสรรคของอิสราเอลในการสร้างอิทธิพล ในตะวันออกกลางผ่าน Greater Israel Project ซึ่งจะทำให้อิสราเอลเป็นมหาอำนาจ ในตะวันออกกลางแต่ผู้เดียว การเปิดเกมสงครามของอิสราเอลมีสหรัฐรู้เห็นเป็นใจอยู่ทุกขั้นตอนนะครับ ส่วนอิหร่านเป็นฝ่ายตั้งรับและทำการตอบโต้จนทำให้อิสราเอลต้องถอย ร่นอย่างไม่เป็นกระบวนอิสราเอลถูกขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง รวมทั้งโดรนพิฆาตของอิหร่านทำลาย ประมาณ1 ใน 3ของจุดยุทธศาสตร์หรือว่าโครงสร้างพื้นฐานของอิสราเอลนะครับ ถูกทำลายไปหมด อิสราเอลมีขนาดเล็กกว่านะครับและมีศักยภาพทางทหารด้อยกว่าอิหร่านหลายสิบเท่า แต่ที่อิสราเอลกล้าโจมตีอิหร่านเพราะถือดีว่ามีสหรัฐหนุนหลัง ความจริงแล้วเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลเปิดฉากสงครามกับอิหร่านโดยหวังดึงเอาสหรัฐเข้าสู่สงครามด้วยเพราะอิสราเอลรู้ดีว่าลำพังตัวเองไม่สามารถที่จะพิชิตอิหร่านได้ แต่โดนัลด์ทรัมป์เล่นเกมหลอกล่อเพราะทรัมป์รู้ดีว่าหากสั่งกองทัพสหรัฐเข้าสู่สงครามกับอิหร่านอย่างเต็มตัว จะติดลมในสมรภูมิ และไม่มีทางที่สหรัฐจะเอาชนะอิหร่านได้ง่ายๆเพราะว่าอิหร่านมีความแข็งแกร่งมาก นอกจากนี้รัสเซียจีนปากีสถานพร้อมที่จะ เข้ามาช่วยอิหร่านรบ กับสหรัฐนะครับหากสหรัฐโจมตีอิหร่าน หลังจากที่ อิสราเอลรู้ตัวว่าสู้อิหร่านไม่ได้ ยอมรับว่าประเมินศักยภาพทางอาวุธของอิหร่านต่ำเกินไป ปรากฏว่าอิสราเอลต้องคอยยิงขีปนาวุธขึ้นไปสกัดโดรนและขีปนาวุธของอิหร่านจนสต็อกขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศ เหลือให้ใช้ได้เพียง2สัปดาห์เท่านั้น สหรัฐไม่สามารถ supply ขีปนาวุธชุดใหม่ให้อิสราเอลได้ทันเวลาเพราะต้องใช้เวลาในการผลิตที่ผ่านมาก็ส่งไปให้ยูเครนใช้ไปแล้วเป็นจำนวนมากทำให้ถึง เวลาจำเป็นจริงๆนะครับกองทัพสหรัฐอาจจะไม่มี ขีปนาวุธ พอใช้ด้วยซ้ำ เนทันยาฮูจึงรีบไหว้วอนให้ทรัมป์เข้ามาช่วยเจรจาสงบศึก เพื่อไม่ให้เป็นการเสียหน้าทรัมป์จึงสั่งโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านอย่างพอเป็นพิธี โดยแจ้งให้ทางอิหร่านทราบล่วงหน้าหลังจากนั้นอิหร่านก็ตอบโต้สหรัฐด้วยการโจมตีฐานทัพอากาศของสหรัฐในกาตาร์แบบพอเป็นพิธีเหมือนกัน เป็นอันว่าเจ๊ากันไป หลังจากนั้นสหรัฐรีบสั่งให้มีการหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านแล้วอ้างเครดิตในการยุติสงคราม12วัน ในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ความจริงทรัมป์ต่อสายคุยกับประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียเพื่อให้รัสเซียช่วยกดดันอิหร่านให้หยุดยิงมิฉะนั้นทรัมป์จะถูกกดดันจากพวกไซออนิสต์หรือพวก นีโอคอนในสหรัฐให้กระโดดเข้าสู่สงครามเต็มตัวกับอิหร่านซึ่งจะทำให้ภูมิภาคตะวันออกกลางลุกเป็นไฟในขณะที่ปูตินกำลังติดพันในสงครามยูเครนและต้องการ เผด็จศึก นี้ก่อน ในแง่นี้ฮุนเซน ก็ไม่ได้แตกต่างจาก เนทันยาฮู ผู้นำของอิสราเอล และวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนที่เป็นฝ่ายยั่วยุ ก่อสงครามกับอิหร่านและ ก่อสงครามกับรัสเซียก่อนตามลำดับนะครับ ส่วนฮุนเซนก็เป็นผู้ริเริ่มทำสงครามกับไทยก่อนเหมือนกันจะเห็นได้ว่าที่ฮุนเซน ซึ่งรู้ดีนะครับว่ากองทัพมีศักยภาพด้อยกว่าไทย มาก แต่ มั่นใจนะครับว่าสหรัฐจะให้การสนับสนุน อยู่เบื้องหลังเหมือนกับที่สนับสนุนเนทันยาฮูและเซเลนสกี้นะครับ ทางสหรัฐอเมริกาเองก็ เพิ่งพยายามเข้าหาฮุนเซนได้ไม่นานนะครับ ขณะเดียวกันสหรัฐก็มองว่าไทยเป็นหมูในอวยหรือเป็นพันธมิตรใน อินโดแปซิฟิกนะครับ จะเห็นได้ว่าสหรัฐให้การสนับสนุนเนทันยาฮูเซเลนสกี้และฮุนเซนด้วยกันทั้งนั้น นะครับ แม้ว่าการให้การสนับสนุน ให้ทางฮุนเซนจะไม่ชัดแจ้งเหมือนกับการช่วยเหลือเนทันยาฮูและเซเลนสกี้ เพราะว่า ไทยเองก็เป็น พันธมิตรของสหรัฐนะครับ เป็นหมูในอวยเป็นของตายนะครับ ที่ถูกปั่นให้ขัดแย้งกัน จะได้เปิดทางให้สหรัฐอเมริกา เข้ากัมพูชาได้อย่างสะดวกรวมทั้งขับไล่ หรือว่าลดบทบาทของอิทธิพลของจีนไป นี่คือสาเหตุที่แท้จริงของความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับมันเป็นเรื่อง ภูมิ รัฐศาสตร์ระดับโลกที่ทางสหรัฐอเมริกาเข้ามาต้องการเข้ามาแทนที่อิทธิพลของจีนในภูมิภาคนี้ ไม่มีทางนะครับที่ทางจีนจะให้การสนับสนุนฮุนเซนทำสงครามกับไทยนะครับเพราะว่าในแง่ภูมิรัฐศาสตร์ไทยมีความสำคัญสำหรับจีนมากที่สุดในภูมิภาคนี้ ในขณะเดียวกันอิทธิพลของสหรัฐในไทยฝังรากลึกมานานตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ทำให้มันเป็นเรื่องค่อนข้างลำบากสำหรับจีนที่จะสร้างอิทธิพลหรือความร่วมมือกับไทย ในความมั่นคงอย่างลึกซึ้งนะครับแม้ว่าทางการค้าทางเศรษฐกิจจีนเป็นคู่ค้าที่สำคัญที่สุดของไทยก็ตาม โดนัลด์ทรัมป์นะครับ ออกโรงห้ามศึกระหว่าง ไทยกับกัมพูชาในขณะที่ไทยกำลังได้เปรียบในการรบที่บริเวณพื้นที่ชายแดน เพื่อช่วยกัมพูชาที่กำลังเพลี่ยงพล้ำ โดยที่คนในรัฐบาลอาจรู้เห็นเป็นใจด้วยเหมือนกับที่ทรัมป์ห้ามศึกระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน เพื่อช่วยอิสราเอลไม่ให้พ่ายแพ้อย่างหมดรูปในการรบกับอิหร่าน การที่รัฐบาลทรัมป์แอบช่วยกัมพูชาในการทำสงครามกับไทยจะทำให้กัมพูชาต้องพึ่งพาสหรัฐทั้งด้านกลาโหมและอาวุธยุทโธปกรณ์เหมือน กับ ที่อิสราเอลและยูเครนต้องพึ่งพาสหรัฐเกือบจะ 100% เพราะว่าเศรษฐกิจ พังพินาศไปแล้ว จะเห็นได้ว่าประเทศที่สหรัฐให้การสนับสนุนว่าจะเป็นยูเครนอิสราเอลหรือกัมพูชาต่างก็เป็นประเทศที่เปิดสงครามก่อน และเพลี่ยงพล้ำในสงครามอีกด้วย แต่นั่นไม่ใช่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเพราะว่าเป้าหมายของ จักรวรรดิคือการก่อสงครามที่ไม่มีวันจบสิ้นผลแพ้ ชนะ ไม่ สำคัญที่สำคัญกว่าคือเป้าหมายทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ใหญ่กว่า ในการสกัด อิทธิพลของรัสเซียจีนและกลุ่มบริกส์นะครับ ไม่ให้ผงาดขึ้นมาท้าทายความเป็นมหาอำนาจโลกขั้วเดียวของสหรัฐ ใน ระหว่างของสงครามที่ไม่จบสิ้นนี้สหรัฐสามารถขายอาวุธและหากินกับความอ่อนแอของทุกประเทศที่ไม่ยอมอยู่ภายใต้อิทธิพล ของสหรัฐได้โดยที่บริษัทอเมริกันหรือว่าบริษัทตะวันตกจะเข้าไปกอบโกยผลประโยชน์ทีหลังเมื่อพันธมิตรของ รัสเซียและจีนที่มีความอ่อนแอจากสงครามและความขัดแย้งที่จักรวรรดิให้การสนับสนุน การท้าทายอำนาจทางเศรษฐกิจและการเงินและการทหารของสหรัฐจะทำได้อย่างยาก ลำบากโดยที่ทรัมป์ ก่อสงคราม การค้าและสงครามภาษีเพิ่มเติมเข้าไป เพื่อล้มระบบ และทำให้ทุกฝ่ายต้องอ่อนแอและพึ่งพา สหรัฐต่อไป สหรัฐจะทำได้สำเร็จหรือไม่ในการรักษาความเป็นมหาอำนาจ โลกขั้วเดียวเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ที่สำคัญอื่นใด ไทยต้องมีกุศโลบายในการดำเนินนโยบายต่างประเทศและความมั่นคงอย่างสุขุมรอบคอบ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้สงครามกัมพูชา กลายเป็นสงครามตัวแทนที่ถูกสหรัฐชักใยเบื้องหลังทั้งสองฝ่าย ให้รบกันจะได้อ่อนแอลงหรือพังกันไปทั้งคู่ทำให้ต้องพึ่งพาสหรัฐต่อไปโดยที่การพึ่งพาสหรัฐ จะมาพร้อมกับเงื่อนไขของการสลัดอิทธิพลของจีนซึ่งจะไม่เป็นผลดีต่อไทยหรือภูมิภาคนี้ ทั้งในระยะกลางหรือระยะยาวเพราะว่า หากสหรัฐมีความขัดแย้งกับจีนในกรณีของสงครามไต้หวันหรือสงครามทะเลจีนใต้ การเป็นพันธมิตรกับสหรัฐหรือพูดอีกอย่างการถูกบีบให้เป็นศัตรูกับจีนจะส่งผลร้ายและจะเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อความอยู่รอดของประเทศไทยในระยะต่อไป ที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งในเวลานี้คือการที่ฮุนเซน น่าจะได้รับความช่วยเหลือด้านอาวุธที่ทันสมัยจากสหรัฐหรือตะวันตก มิฉะนั้นจะไม่ออกอาการเหิมเกริมโดยการสั่งให้ทหาร กัมพูชาเสริมทัพที่ปราสาทตาควายและที่อื่นๆพร้อมมีการส่งโดรนเข้ามาสอดแนมในดินแดนไทย ทำให้กองทัพไทยเวลานี้ต้องไม่ประมาทและต้องรีบจัดหาอาวุธที่มีอานุภาพ อย่างเพียงพอในการรับมือกับเล่ห์เหลี่ยมของฮุนเซน เพราะว่าศึก ละแวกรอบใหญ่นี้ ใหญ่หลวงนักสำหรับวันนี้รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดลงพอดีติดตามรายการนี้ได้ ทุกวันรวมทั้งอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจาก IMCTNEWS สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ